เอา ร้านนี้เขามาเปิดเพลงเนี่ย
จ้า มื้อนี้มาร้านอาหารป่านะคะ กับ สายธารน้อยดาวเหนือค่ะ
มาเนี่ยนี่
หนาว เออ คือเป็นเงียบเงียบเนาะหญิงเนาะ
เงียบแล้วเพิ่นมาเปิดเพลงจ้า
อ๋อปกติเพิ่นสิเปิดเพลงแม่นบ่ค่ะ
แม่จ้านี่เด้ดีเจมา
อืมค่ะ
ดีเจมาเปิด เพลงทำไม เจมากับเพื่อนเพื่อนนั่นละ อ่าเห็นไหม
<laughs> หญิงเธอนั่งฝั่งนั้นแล้วฉันนั่งนี่
นั่งตรงนี้เหรอ
อืม เธอนั่งนั่นแหละ
นี่ตัวที่นั่งใส่
แล้วสินั่งโต๊ะใดคะ
นั่งตรงไหนคะ
นี่แล้วมาแล้ว
ห่างเหินไหมคะหรือยังไง
หน้าแดง
หวัดดีจ้า อุ๊ย แสงไฟ จ้า มื้อนี้มาร้านอาหารป่ากับสายธารน้อยดาวเหนือนะคะพี่น้อง
เล่าอะไรคะ
มื้อนี้เราสิแบบบ่จบมักง่ายเนาะ อืม เราจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนานค่ะ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันนานมากเลยนะสี่
รู้สึกเราจะอยู่กันนาน นานมากเกินไปแล้วนะ ว่าติ
เกินเกินสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็จะแจ้งความนะ
จ้ะ เขาสิแจ้งความแล้วเด้อค่ะบัดทีนี้พี่น้อง มื้อนี้ที่ร้านอาหารป่าค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะค่ะว่าข้างในเป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สั่งอิหยังคะ ต้มไก่บ่คะ
ต้มไก่บ้านครับต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านค่ะ บ่าวสายธาร อ่า น้อยดาวเหนือนะคะ สั่งต้มไก่บ้านค่ะ มื้อนี้สิซดโก๊กโก๊ก เครื่องดื่มก็บ่มีอิหยังดอกค่ะพี่น้อง พอกรุบกริบ เพราะว่าดื่มมาแหน่แล้ว หงส์แบนหนึ่งค่ะ <laughs> พอกรุบกริบ <laughs> จ้ะ มาเด้อค่ะมื้อนี้
โอ้ยดื่มมาหน่อยแล้วพอนะบดเบียร์เป็นลังวัวเหรอ
ว้าย นี่ขนาดน้อยนี่เดี๋ยวว่าติ เรามีเมนูอิหยังแหน่ค่ะ ต้มไก่บ้านกับอิหยังเกาะสายธาร
กับเอ่อหมกฮวกครับ
จ้ะ กับหมกฮวก <laughs>
เป็นฮวกกบเป็นไอ้เป็น
กับขั่วหนู <laughs> ขั่วหนู <laughs> จ้ะ ๆ จ้า มาเด้อค่ะ กินข้าวร้านป่า ร้านอาหารป่าค่ะ พู้นกับเจ๊นะคะ กบก็มีเด้อค่ะว่าซั้นว่า <laughs> ปลาไหลพู้นเดะ <laughs> เจ้าสิเอาปลาปานใดว่าติ
กินหมูกระทะอิ่มหรือไหมแม่แต่ว่าอยากอยากลองอยู่กินหมูกระทะมาอิ่มหรือไหม
อยากร้องอย่าง
ก็นี่เด้กับสดต้มผมแล้วว่าต้มไก่มาสดกัน
จ้า เติมน้ำอีกแม่เหมือนแล้ว
จ้า ๆ มาเด้อค่ะกินข้าว
เอ้าทำไมอ๋ออันนี้อาหารจานเดียว
บัดนี้ขอ ตัวกินข้าวนี่ สายธารน้อยดาวเหนือก็สิ
อ๋ออันนี้เป็นกับ
สั่งต่อนะคะ
ของฝ่ายจะ
ต่อมีไหมแม่ต่อ
<laughs> หมกต่อมีบ่ว่าติ <laughs>
หายากยี่หลีลูกตอกหัวจะต้องหัวหงอกมันแล้ว
เฮ้ย สั่งอิหยังให้เพิ่นกินได้แหน่
น้องกับคุณพี่ว่าสายทานจะสั่งต่อว่าสั่น
<laughs>
ก็เลยถามแม่ว่ามีต่อบ่
อ๋อ บ่ สั่งเมนูต่ออืม
อ๋อ
บ่แม่นหมกต่ออืมเมนูต่อไป
เมนูต่อไปตัวเนาะ
เออ <laughs> เออ
สถานีต่อไป
ฉันเว้าผิดนี่เองเนาะ เออ
สายทานจะสั่งต่อว่าสั่นก็เลยถามแม่ว่ามีต่อบ่
<laughs> มีหมกต่อบ่บัดติ
ไม่รู้จะจะฟังเพลงอะไรคะ
จ้า ๆ signature ของร้านอาหารป่าก็คือผัดเผ็ดงูเห่าค่ะ มื้อนี้สายธารน้อยดาวเหนือสิมาชิมผัดเผ็ดงูเห่าค่ะ ชิมให้เบิ่งแหน่ เพิ่นเอาแข้วออกแล้วแม่นบ่
แม่น
คนกินน่ะถ้าแนวออก
แค่ว่ากินยำได้ไง
จ้ะเป็นจั่งใดคะรสชาติ ฉันบ่กล้ากิน <laughs> คันย้านเพิ่นบ่เอาแข้วมันออก <laughs> รสชาติเป็นใดคะ
อร่อยไหมคะ
รสชาติเนื้อแล้วเราเหมือนอะไรคะ
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวให้เราเอ่อรับฟีลลิงอยู่ค่ะว่า
มันซ่าๆแต่ว่า คล้ายๆคล้ายๆผัดเผ็ดกบคั่วแห้งนั่นล่ะ
อุ๊ยติ
แต่ว่าแต่ว่ามันมันสิเผ็ดมันสิซ่า
แต่มันสิเผ็ดสิซ่ากว่ากันแม่นบ่คะอันเผ็ดซ่านี่บ่ได้จากสมุนไพรปานใดแม่นบ่คะ
บ่บ่ครับบ่บ่
มันสิเผ็ดซ่าจากเนื้อของเขาอยู่แล้วแม่นบ่คะสิเสริมขึ้น
เป็นเนื้อของงู
อันนี้ลอร่าพาม่วนบ่เคยกินมาก่อนนะคะมื้อนี้สิมากินเป็น
โอ้แจ๋ว
แจ๋วเลยเหรอ
ครั้งแรก
แจ๋วเลยอ่ะเขาบอกว่าแจ๋วมากเลยอ่ะ
มื้อนี้สิเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะพี่น้องสิมากินผัดเผ็ดงูเห่ากับ
แจ๋วมากเลย
สายธารน้อยดาวเหนือค่ะ <laughs> แต่สิชิมเบิ่งนะคะ <laughs> สิเป็นจั่งใด จ้ะพี่น้อง ผัดเผ็ดงูเห่าค่ะ ครั้งแรกในชีวิตของลอร่าค่ะที่มาซิมเบิ่งนะคะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ
มันกบแหละ แต่ว่า
แม่นๆเนื้อจะคล้ายๆเนื้อกบนะคะ
มันเผ็ด
แต่ว่าเผ็ดนี่ก็มันก็จากสมุนไพรแหน่อยู่ค่ะ แต่ว่ามันหั้นสิเผ็ดเผ็ดกว่าสมุนไพรขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อืมๆประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง กินกับเหล้าขาวเนาะสักจักเบรกเนาะค่ะเนาะอืมเหล้ายาดองจั่งซี้เนาะอื้อฮือ
อืม
<chuckles>